พยโยเขาเพิ่งก้าวโน่อแม่พี่น้องพยโยยัยงว่าสื่อ,อยังพายโยยัยงว่าจื้ออะไรอันนี้ก็บกำลังสีหอดอันกำลังหอดบ้านน้องเฮีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านน้องเฮีนแข้งสาละวันก็นยังอีก ย่างไก่เต๋อซีฮอตแกงหัวไก่บัตไก่บัตน้องกินไปน้องพรมพี่น้องจังสีแดงฮอดบานแกงหัวเท่าเด้อขี่รถดมมั้มันกระจาสีๆร่มๆอันนี้ก็สจาฮอดแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือสีเป็นอัน ทางข่าววานแกงหัวเด้อโอ้ทางแบบทางข่าววานเพิ่นด,นดีอะดิอันนี้ก็ะติเป็นพอ่ขอข้าวเสาก็ตั้งข่าววานแกงหัวหัวโ,โดดเข้ามาไปพี่น้องขา้าวเสาก็กะสีผ้าพ,พ่อแม่พี่น้องอันข้าสิบะไรเขาในใบ้านนอ้องเพราะว่าอันเนื่องจากว่าอันนั้นปวดเพิ่อนอยู่หน้าข้าวกะสีไปห้าเพิ่อนอยู่หน้าพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องนี่ก็สี่อันสีเป็นเงินทีเงินสองรอยเงินเอีกงเงินเอียงวะเงินรอนเงินดอนดาเนาะเงินดอนดาเป็นสองรอยเี่น้องประมาณว่าอะไรเป็นเงินเล่าเท่ากับสีลานเก่าแสนพี่น้องล้านเก่าแสนเก่าแสนกีบแต่ว่าเป็นเงินไทยกับสีประมาณอยูพกพันพกพันสี่อยกัวกัวเนาะพี่น้องเป็นเงินบาทเงินไทยเท่ากับสี่อัน ไปไปหาปูวัดน้ยไปหาเพิ่นห้าเนกับวันยูหน้าสาน่อแม่พี่น้องเพื่อนเขายวาเพราะฉะนั้นาพี่น้องไปหาเพอยูในบานเพ่นเดอยูในบานในบานแกงหัวส่นแล้วพี่น้องแกหอดแวพี่นองข้างเขาบ้านแกงหัวเยอเข้ากับเขา เอาไปหาเพื่อนอันอยู่ในบ้านแหละมือนเดา คืนทั้งเตอเพ่อแม่พี่น้องสาวกอลงบ้านเก่งบ้านเพื่อนก็นกนแบบสนี้แต่รังง่างย่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็อาจจะแบบได้ยง้นแต่เสียงลบในเรือเพราะว่าขี่โดดจกัก หวัวนกนได้ปีแด็กกับชีบวจื้อบันไดเลยข่าวนีว้วะจะมาทางเปลือกพี่น้องฮักกาสิษฐ์เขาไปอัไนั้นไปไป,ไปเพื่อนปูมัดลงุงยาบ่ไ <c> ด <oughs> ้มากเฮงลงแม่นว่ารังสีอันนี่นะสีเพือกเปือกนี่นี่ก็สิเป็นเพื่อนเพื่อนด้วยพี่น้อง <c oughs> เป็นเพื่อนปูมัด Do you really? Hot rail Donia was in a jacket for me, you know. Hang ong, hết ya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 ng, phải, có hết yang, ôi, hết ngạm rồi yang, hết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 yang, hết nhang hết yang, hết ก็สิเป็นนี้ก็สิเ็นผู้ว่าเาเด้อพี่น้องวายหนาวหนาวบ่เจ้าอยู่นาโอยูก็สิออกนะอันนี้เด้อเห็นแต่อ้ายยังก็เห็นแต่อ้ายยังก็เออว่าข่อยมาอีหยังอ้าวจอกข่อยมีของมาซไพเจ้าไบ่ Là, bát, cho mình <laughs> bà, mẹ cho một bài bọc. Bồn bà, bài bọc. Tặng bồn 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 Mẹ bồn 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 Này bồn อ๋เดเนาะพี่น้องอันนี้ก็เฮื่อนเพื่อนดาวเฮือนปวัดอันนี้ก็สีเปูวด้าเนี่ยโอนจบอกว่าเมียลงนี่ก็บอว่าอันนี้ก็เป็นญาซื่อจังเลยก็จ้าอันื่อจังเลยพ่อผมเป็นญาพ่ออันนี้ก็อันนั้นปูเป็นปูวัดนั่งอยู่นั่งยังนั่งเฮ็ดนังนน่ั่ัดัังยง่่่งนราจน่่่่่ มาได้ร้องมาอยู่พี่บ่มายามอยู่บ่ะจะได้เรียบหน่อยอยู่ดีม่แห้งบ่พววเป็นจังไดข้บ่ข้วิดทันอยู่ดีไม่แห้งมืดบ่มีไฟเบียนมันบ่กิข้าวแล้วก็สดที่สุดเลยบ่ได้บ้านก็คือบ่าอหาร ด้วยมิดด้วยหยุดโวจะข่าจะข้าจะไปเป็นยังไปตายไปยั่งกระ่มจับพอกิดจับที่บอเจ้าพือโยู่ดูลากับมิตกดีอยู่ด้วยบวชน้ำหนองน้ำนงอยังนี้เนาะสิได้เห็นกันในแดวันนี้โอ้ได้แวโควิดกับมะยามในเดือป่าเด้อหัวข้าที่ติดทำองผิดทำผิดแล้วอยู่อันเ่เจ้าอันี่ไม่แห้งอยู่บ่ พอท่านเอาดู่าัวว่าอะไนต่หนหน่อยนี่จะได้ดูร้านนี่จะเป็ย่างูแ่พวกคนอยู่บ่นาตีนานั่นแขกมีแขก่นใกล้แล้วายพคนพกคนไนโอ้ไม่ควได้ส่องมันก็เงินได้หโวกคนรถห้อยบ่ได้เด้ไคนคนพวนี้อนอกัน โบทิมน้องทิมลงจะทักทายปีที่สานพังรหัสยูโมี้ไว้ข้าวข้าวหากันจะเถื่อนอดีขันติดต่อกันได้กรดีใจแล้วเนาะติดต่อกันถิก็ดีแล้วเฮ้ยคนไตามข่าวตามข่าวอนเนว่าจิตคดดื้อย่างนองบอกวิจักผู้ใดเป็นจังไรสองิบุรีตั้งแต่หงบุรไทางไหนเบิ้งเบเบเลยนะมาเบื ดาบ่บ่ดอกก็หอมเตื้ออันเออทั้งหมู่ทั้งปานอันนี้เฮาก็สิได้อันมาฮอดเฮือนอันปู่วด้เนาะอันก็เป็นูวัดอันนั้นก็เป็นเมียของปูวัดเด้อพ้อพ้อดื้อบิเนยพ่อมามื้อนี้เฮาอันนั้นสิมาสะไฟเพิ่นแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันพูดดอกว่าเฮาสิมาสะไเพิ่นอีหยังมาเบิ่งนํากันเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดุนนํากันว่าสาวกอสิได้อีหยังมาสะไฟเพิ่นก็เห็นซื้อผู้นั้นผู้นี้เฮ้ย คือแต่ว่าเจ้าตาจะยังเนาะเห็นเด้โน้ห์น้หเห็นเนี่เนี่เขาก็ะทำพาที่มาโลกมากเหมืนที่เราทำไวมีแนวมาเสพายเจ้าอันนี้เป็นเงินที่อันเอฟซีอันพี่น้องเอฟซีทางที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นอันนั้นฝากมาหายเจ้าสองร้อยเป็นเงินดาวห่อกระสิอยูร้านเก่าแสนเ่าก็เอาเงินหายเพิ่นเป็นสียเดียบร้อยแล้ะนอกเอนือพี่น้องมีแบบร้านก็เอามาิหายเพิ่นเป็น พคนกันไรฮบเพื่อนเด้ออันอากีอาเครักกันไม่ยาช่วเพดเพป็นกะดีใจแห้งดีใจแห้งเพื่อว่าทุ่งหนุ่มได้เลยดีใจแห้งล้วกัอย่าดื่มเด้อพราแม่พี่น้องขั้นมาคิดนีกัอย่าดื่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามพผมข้าเขามาเลยได้เด้อแล้วกบน้ำพราแม่พี่น้องแล้วก็เอฟซีทูกานที่น่าฮักทุกคนนอกจาก ก่อนจากกันไปในคลิปนี้พวกข้าก็ขอคผักซองน้ำเอฟซีทุกทุกคนเด้อวิวาสิเป็นเอฟซีเก่าหรือสิเป็นเอฟซีใหม่ที่แบบกำลังติดตามเขาอยู่ตอนนี้แมนขอยินดีตอนรับเสมอเด้อตีส้มเขา,าอะไรคอมเมนต์เขาอะไรเพื่อเขาจะได้เอาไปพัฒนาในการเห็ดคลิปตอนต่อไปคลิปนี้กับสิบมีมยังไลายเนาะสาวกกับสิข้อลาบมาใหม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กันทุกคนเด้อวิวา